เจค่ะซีลฟูดโอ้โหซีลฟูดคาเฟ่แจ็คกีอร่อยไหมคะอร่อยไยมคะอร่อยค่ะจัสมีนอร่อยไหมลูก 나 yeah. Just do my work. ทุกคนสวัสดีนะคะก็ตอนนี้พวกเราออกมาเดินนะคะออกกําลังกายกันแถวทะเลหน้าบ้านนะคะมิทะเลมใชนาบ้านแถวบ้านตอนนี้ก็กําลังจะนั่งเรือกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็อย่างที่เห็นในวิดีโอนะคะเรานั่งเรือข้ามมาตรงฝั่งนี้นะคะก็คือใกล้ๆกันนะคะเรากาลังจะนั่งเรือกลับเนาะ ลมแรงมากเลยตรงนี้นะคะเรือล่มวันนี้อากาศแบบว่า เห็นแดดอย่างนี้นะคะอากาศหนาวเหมือนกันนะคะแล้วมีลมด้วยยิ่งทำให้หนาวขึ้นไปอีกนะคะดูค่ะจะให้ดูคนเขาที่นู้นนะคะที่เหลือลม คือที่เห็นนะคะเนี่ยฝั่งนี้เราเพ,พิ่งข้ามไปเมื่อกี้นะคะที่ขึ้นเรือมานี่นะคะท่าเรืออยู่ตรงนี้เองตรงนี้นะคะตรงนี้อยู่คนละฝั่งกันนะคะเนี่ยเราเพิ่งข้ามเรือมาเมื่อกี้นี้เนาะ เก่ <laughs> งลูกเก่งเก่งตอนนี้เด็กแวะเล่นที่พากก่อนนะคะอยู่ติดๆกันตรงนี้เอง <Yeah. S 1> ที่เดิมนะคะ <Mommy. S 1> ติดกับที่จอดรถ oh, ว้าวเก่งลูกเก่งจังเลยตรงนี้นะคะเป็นที่เล่นของเด็กนะคะอยู่ติดกับตรงนี้เลยตรงที่จอดรถ <laughs> นี่นะคะที่จอดรถนี่ <Yeah. S 1> <laughs> หือะไรคะอู hmm. like Ooh, ้วิวว้าว aku tuh nggak mau lagi ya. We're gonna teleport in some minutes. We need to wait before it teleports us. Well, the our house. it teleports. Oh, sorry about no. hey, <laughs> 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 oh no, the train is boss down the big boss. ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะตอนนี้พวกกันก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะหลังจากที่ไปเดินที่ทะเลกันเนาะก็อะพอก,กลับมาถึงบ้านกันก็เริ่มทํากับข้าวนะคะพอดีวันนี้เราจะ,ะทาน r o สดินเนอร์กันนะคะเพราะว่าเป็นช่วงอีสเตอร์นะคะอีสเตออีกประมาณ2วันนะคะวันนี้เป็นวันวันวันศุกร์เป็นที่นี่เขาเรียกว่า Good Friday นะคะก็ าการก็เลยจะทำโรสินเนอร์กินวันนี้แล้วก็หลังจากาทำโรสินเนแล้ก็จะทำเป็นฮอ,อสครอสปันนะคะซึ่งเป็นอาหารแบบขนมปังนะคะที่มีพวกผลไม้แห้งแล้วก็พวก spice อะไรพวกนี้นะคะพวกซินนามอนพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะคะที่เขาใช้ทำนะคะในขนมปังเนี่ยเนาะก็เขานิยมกินกันในช่วงอืออสเตอร์นะคะก็วันนี้กันก็จะลองทำด้วยนะคะเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็ตอนนี้แกรี่ก็พาเด็กๆออกไปเดินต่อนะคะหลังจากที่เรากลับเข้าบ้านมาแล้วเนาะก็เสียงหมากระโดดออกก็ หลังจากที่พวกเรากลับมาถึงบ้านเนาะแกรี่ก็พาเด็กๆออกไปเดินในสวนนะคะไม่ใช่สวนแถวนี้นะคะคือไปเดินในพาร์คนะคะไปที่พาไปเล่นนะคะเพราะงั้นเธอก็ระวัระวังที่การทำกับข้าวอยู่นะคะเดี๋ยวยังไงก็มาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคค่ะค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือส่วนผสมของขนมปังนะคะฮอสครอสบันนะคะก็มีแป้งขนมปัง มีนมนะคะมีน้ำมันพืชมีน้ำตาลมีเกลือมีผลไม้แห้งรวมนะคะแล้วก็มียีสต์มีมิกซ์ไส้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นซินนามอนแล้วก็มีเปลือกนะคะเอาเฉพาะามะนาวนะคะเปลือกมะนาวแล้วก็ไข่นะคะค่ะทั้งหมดนี้นะคะเดี๋ยวก็จะเอามารวมกันนะคะ นี่นะคะเป็นโรสซินเนอร์นะคะก็โรสซินเนอร์วันนี้ก็จะเป็นแกมมอนเหมือนเดิมนะคะบ้านเราชอบกินแกมมอนแล้วก็มีโรสป๊อเตโตนะคะก็คือมันฝรั่งเนาะอบยกชายพุดดิง้งแล้วก็มันฝรั่งเหมือนกันนะคะมันมันฝรั่งมันฝรั่งเนาะมชทปเตโแล้วก็อันนี้เป็นสตัฟฟิ้งนะคะเป็นอ,อะไรนะ่าถดถัไปเป็นคอรีฟลาวเวอร์ชีสนะคะ ตัวนะแกมมันแล้วก็น้ำเกรวี่นะคะเดี๋ยวการจะจับจานให้เด็กๆทานนะคะส่วนนี้นะคะในตู้เอโมอทอไร,รน้ำมันนะคะการอบผักนะคะกม็มีอะไรนะบรอกโคลีแล้วก็สปาวแครอทอ,อ,อะไรอีกข้างในอาสปลรก์กกสแล้วก็มีถั่วด้วยรันนาบินนะคะถ้าจำไม่ผิดแล้วมีมีเท่านี้แล้วมั้ง ของเด็กเสร็จแล้วนะคะจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะธรรมดาโรสตินเนอร์นะคะ ัจากที่เอาเอา่ไว้ให้แบบว่าทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะคะให้แบบว่าแปง้งแป้งฟูขึ้นนะคะตอนนี้การก็ทำ cross นะคะที่เป็นกากับกาก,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 ากาบาดนะคะ cross รอบๆนะคะก็นะคะตอนนี้ก็กำลังจะเอาเข้าตู้อบแล้วนะคะประมาณ15นาทีนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวก็จะเอาเข้าวตาอบนะคะสำหรับใช้เวลาประมาณ15นาทีนะค<ะ>นี่นะคะนำออกมาจากเตาแล้วอันนี้เจสิก้าก็จะทานะคะน้ำตาลน,นะคะกับน้ำผสมกัน much, <Check> Eka? Er. even softer It's w สวัสดีค่ะขวัญสวัสดีค่ะวันนี้เด็กๆจะทำอีสเตอร์ฮันนะคะจะหาไข่นะคะในวันอีสเตอร์ Are you guys ready Yeah <we> are. <laughs> Let's go. The hunt continues. Yay! Let's go. The hunt started. Jacker, let's go. Let's start the hunt. Amy might help as well. Oh yeah. Oh dear. Well. <laughs> oh dear. <laughs> oh, I found an Easter egg. Jacky. <laughs> you have to look everywhere. <laughs> ah, Jessica, get this Easter egg. egg. Okay. <laughs> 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 Oh my yeah, goodness. That's a lot. How many have you got, Java? Let me see. Uh, my goodness. <laughs> <laughs> Look at that. The one. <gasps> I got them. I got some chicken bits. <laughs> I got one here. Down, Daddy, Maybe maybe the Easter bunny wanted wanted to do. Was under the tree, Jega. It's it's the same. Jega was under the tree. Oh, Look. He's in. Yeah, and that was it over here there. Is that it Have you checked your bite yet? In your bite? Have you checked your bite? Oh, wait. I didn't touch it. That's my bike. First parkly. First marble. Ah. Oh. I got laser Let's go and count it <laughs> So I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 I, even, I got a pink one Wow now I got pink one yeah. When are you going to keep them? When are you going to keep them? Sting what I got I 21. Got 20, I'm sorry, Amy. You got twenty one. Yes, My Danny, goodness. I got twenty, 20 one. Wow, <laughs> my goodness. Eight, oh, wow. Nine, ten, <laughs> ten, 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 ten. She got sixteen and I got twenty-one. Wow. <gasps> wow. <laughs> yeah, 21. That one's by Jasmine. Yeah. And this one's for Jacob. And this Whoa. one's for mummy. Oh <laughs> Wow. I got I Kit Kat. I love Kit oh. Okay. You okay. can I eat my huge. Yeah. <gasps> Yay. I need to get my all- Whoa! There's there's some too. I got I got <laughs> a Kit Kat by now. Oven. Wow! Look at that ginormous one. eggie! <laughs> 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 yeah. You want to try and crack it in the I like, split it like that? Yeah. Really okay. nice good. That's why wow. yeah, I got two. Eggs. Oh wow! And a yeah, giant Easter egg. Two.

ป้าของเด็กๆจัสเมนก,ก็ได้อิสเตอร์เหมือนกันอิสเตอร์เอกมินเอกอืมโอเคค่ะแล้วก็พงสงสยัยต้องได้มาจากแม่สามีด้วยนะคะคุณย่าด้วยแต่ว่าคุณย่าจะให้พรุ่งนี้นะคะเพราะว่าเด็กๆได้เยอะแล้ววันนี้กลัว <P ouch. S 1> แบบจะกินหมดเนอะ HAPPY EASTER EVERYONE BYE